อ้าวนี่ลูกพาหมาออกไปเดินเล่นอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ หนูอยากให้หมาได้ออกกำลังกาย
พาเขาเล่นนอกบ้านได้นะลูกนะแต่อย่าพาเข้าบ้านนะ
ฮ่าพาหมาเดินรอบบ้านจะไปสนุกอะไร โรเจอร์ แล้วเขาไปเล่นในบ้านกันไหม
เข้าไปเล่นเลย
อยากไปเล่นในบ้านอย่างนั้นเหรอโรเจอร์
เข้าไปโดดแล้วกันละในบ้าน
<laughs> กัดเลยกัดเลยโรเจอร์ <laughs> สะใจจังโว้ย โรเจอร์เข้าบ้านกัน
เฮ้ย ไม่เข้าบ้านได้บ่
อ้าวนี่ลูกพาหมาออกไปเดินเล่นอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ หนูอยากให้หมาได้ออกกำลังกาย
พาเขาเล่นนอกบ้านได้นะลูกนะแต่อย่าพาเข้าบ้านนะเดี๋ยวข้าวของจะเสียหาย
ค่ะ หนูจะไม่พาเข้าบ้านเด็ดขาด
ไปลูกไปไป
ฮ่าพาหมาเดินรอบบ้านจะไปสนุกอะไร โรเจอร์ แล้วเขาไปเล่นในบ้านกันไหม
เข้าไปเล่นเลย
อยากไปเล่นในบ้านอย่างนั้นเหรอโรเจอร์
เข้าไปโดดแล้วกันละในบ้าน
มาโรเจอร์มา เดินเล่นในบ้านเนาะ <laughs> กัดเลยกัดเลยโรเจอร์ ใช้ฟันของแกกัดของพังให้หมดเลย <laughs> สะใจจังโว้ย
เฮ้ยปิ่นมุก
เฮ้ย คุณพ่อ
นี่ลูกเอาโรเจอร์เข้ามาเล่นในบ้านอย่างนั้นเหรอลูกพ่อบอกแล้วไงว่าห้ามเอาหมาเข้ามาเล่นในบ้านหมาพันธุ์ไซบีเรียนนะเขาจะกัดโซฟาจะกัดเครื่องใช้ไฟฟ้าสายไฟของเราอาจทำให้ไฟรั่วหรือเกิดอันตราย กับคนได้นะลูกนะอยู่ในบ้านอาจจะทำข้าวของเสียหายได้นะลูกถ้าคิดจะเลี้ยงสุนัขก็ต้องรู้จัก ดูแลรักษาไม่ใช่จะปล่อยปละละเลย
ค่ะ คุณพ่อ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้แล้วค่ะ หนูจะไม่เอาหมาเข้ามาเล่นในบ้านแล้วค่ะ ไปโรเจอร์ออกไป
ไปไปพาโรเจอร์ไปเล่นข้างนอกดีกว่าไป
ไปไปโรเจอร์
ไปก็ได้ไปเล่นข้างนอกก็ได้
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ